สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้วันศุกร์นะคะ วันนี้แม่แม่จะไปขายที่โรงพิมพ์คุรุสภาลาดพร้าวนะคะ ใครอยากต้องการกระเป๋าผ้านะคะลายสวยๆมากมายเลยนะคะ ไปเจอแม่ๆได้นะคะ ไปกันเลยค่ะ ทางเข้าตลาดนะคะ ก็มีคนมาบ้างแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่แม่ๆมาถึงตลาดประมาณ 5:30นะคะ ก็มีพวกต้นไม้มาแล้ว แล้วก็ลูกค้าบางคนก็จะมาแล้วเห็นไหมคะ ก็มีมาจัดร้านกันเช้าๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะร้านแม่แม่สตอรี่นะคะ วันนี้เรามาอยู่ที่คุรุสภาลาดพร้าวนะคะ ทุกวันศุกร์นะคะ เราจะมาเจอกับแม่แม่สตอรี่ได้ที่นี่เลยนะคะ กระเป๋างานผ้านะคะ เริ่มต้น100 บาทนะคะ แล้วมันก็จะมีกระเป๋าเหมือนเดิมค่ะ กระเป๋าใส่โทรศัพท์ เหมือนแม่แม่สตอรี่ใช้นะคะใบนี้ค่ะ สัมภาระเยอะมากเลยนะคะ เสียงแม่ค้าอาจจะยังไม่แจ่มใสนะคะ เพราะยังไม่ได้กินกาแฟ เดี๋ยวกินกาแฟก่อนจะใสกว่านี้นะคะ เดี๋ยวไปทานกาแฟก่อนค่ะ นี่กินกาแฟแล้วค่ะ ชื่นใจ วันนี้อากาศแบบลุ้นทุกนาทีเลยค่ะ ไม่มีแดดแล้วก็แบบมืดๆด้วยครึ้มๆเดี๋ยวดูท้องฟ้านะคะ ว้าว มืดไหมคะ มารู้กันค่ะว่าตกไม่ตกค่ะ ทุกคนมาเจอแม่ๆได้นะคะ วันนี้จะนั่งรอลูกค้าอยู่ตรงนี้แหละค่ะ มีเพื่อนๆบางคนนะคะถามเอ๊ะแม่แม่ชอบใส่กำไรเพราะเราเป็นแม่ค้านี่คะเราถึงใส่กำไรใช่ไหมคะเราจะได้มีกำไรทุกวันนะคะ เพื่อนๆคะวันนี้โชคดีมากเลยค่ะ ฝนตกเผอิญเก็บของเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวไปเอาของกันนะคะ โชคดีมากๆเลย เดี๋ยวเก็บของกันนะคะ เพื่อนๆ หาที่จอดกัน สรุปว่าฝนตกนะคะ แต่ก็เก็บของทันค่ะ ฝนตกแดดออกไร่ไหมคะ โอเคค่ะ กลับบ้านกันดีกว่านะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันที่นวมินทร์ซอย 8 นะคะ วันเสาร์ค่ะ ไปเจอกับแม่ค้าด้วยนะคะ ที่สัญญากับแม่ค้าไว้ที่ว่าจะไปเจอที่ตลาดการเคหะอย่าลืมไปด้วยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ